มาอัปเดต กิ่งที่ 1 กันต่อนะฮะ หลังจากที่ตัดไปครั้งก่อนโน้นนะ ผมก็เลี้ยงให้แตก ด้านซ้ายนี่ขึ้นมาคือ ทำเป็นช่อด้านบน ส่วนด้านล่างของกิ่ง ฝั่งนี้ก็จะเลี้ยงขึ้นมาเป็น กิ่งหลัก ส่วนกิ่งหลักของกิ่งที่ 1 ก็จะวิ่งยาวลงมา ยังเห็นในภาพนี้นะครับ ก็คือจะลักษณะนี้นะฮะ วิ่งยาวลงมา นี่คือกิ่งหลักแล้วจะมาตัดตรงนี้นะครับ เราจะตัดตรงนี้เพื่อให้แตก ตรงนี้จะเป็นกิ่งหลักต่อไป อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ 1.3 ส่วนนี้ก็เป็นกิ่งหลักของกิ่งที่ 1 วิ่งยาวลงมาอีก แล้วมาตัดให้แตก แล้วแตกมาทางซ้ายนี่ก็เป็นกิ่งที่ 1.4 นะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นยอดปลายของปลายกิ่งนะครับ อัปเดตให้ดูคร่าวๆตามนี้ครับ เมื่อเราได้โครงสร้างที่เราต้องการที่เราตัดให้แตกมาตามนี้แล้วสิ่งที่เราต้องระวังระหว่างการสร้างก็คือ ผมจะใช้ลวดม้วนมาแล้วก็บังคับให้มันเอียงไปทางซ้ายทางขวา ตั้งแต่ตอนที่มันยังเด็กอยู่เลยนะครับ ผมจะไม่ปล่อยให้มันแทงสูงขึ้นไปแล้วก็มาดัดลงทีหลัง เพราะว่าบางทีมันทำงานลำบาก แล้วบางทีเนี่ย กิ่งมันไม่ได้ไปในทิศทางตั้งแต่แรกที่เราต้องการแล้วเนี่ย มันไปทางอื่น พอดัดกลับเข้ามาแล้วมันจะไม่สวยนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการใช้ลวดประคองไว้นะฮะ อย่างเช่นกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ที่จะวิ่งมาทางขวาเนี่ย ผมก็ใช้ลวดเนี่ยล้างเอาไว้ล้างไว้ตั้งแต่เด็ก คือดัดให้ไปทางขวาก่อนเลย ให้มันถูกบังคับไปฝั่งโน้นก่อน พอมันเริ่มโตขึ้นเนี่ย มันจะเลี้ยวจะอะไรเนี่ยมันจะง่าย เพราะว่าหักมุมตรงเนี้ย เวลาเราหักมุมที่เราดัดกิ่งเนี่ย ถ้าดัดตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มันง่ายแล้วมันดูเป็นธรรมชาติเวลามันโตขึ้น แต่ถ้าหากว่ามันโตขึ้นแล้วเนี่ยเรามาดัดเนี่ย มันจะฝืนดูแล้วมันก็จะแข็งๆ มันก็ การเลี้ยวโค้งการหักมุมเนี่ยมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ กิ่งนี้ผมก็เลยตัดสินใจให้วิ่งมาทางขวา ส่วน ด้านบนนี้ผมจะให้วิ่งไปทางซ้ายเพื่อแยกออกไป ถ้ามองมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มันก็จะเป็นซ้ายแล้วก็วิ่งมาก็ขวา แล้วก็ซ้ายนะครับ ส่วนช่อด้านบนที่เห็นอยู่นี่นะฮะ จะสังเกตว่า ถ้าหากว่าผมปล่อยลวดเนี่ย กิ่งมันจะเด้งออกไปนะ น้องก็จะไปในตามทิศทางที่น้องอยากจะไปแหละ นี่ผมจะใช้ลวดมาบังคับมันเอาไว้ ประคองดัดประมาณนี้ก็พอครับเพื่อนๆ เพราะผมต้องการให้มันพุ่งออกมาทางนอกทรงต้นในฝั่งนี้นะ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าผมปล่อยมันก็จะขึ้นไปบน นี่ผมก็เลยใช้ลวดดัดแล้วก็กดลงไปข้างล่าง ให้ปลายกิ่งที่ต้องการเนี่ยวิ่งลงไปข้างล่างโน่น แล้วก็เดี๋ยวมาแยกตรงนี้ แล้วเมนก็วิ่งปักลงไปที่ข้างล่างโน่นนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับเพื่อนๆ ลวดที่ประคองไว้ด้านบนคือสร้างกิ่งด้านบนนะ กิ่งนี้ก็คือกิ่งนี้นะครับ ส่วนกิ่งนี้ด้านขวานี่นะครับ กิ่งนี้ก็คือกิ่งนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะฮะ ช่อข้างบนนี่ก็คือกิ่งนี้นะฮะ ที่ชี้ไปทางด้านฝั่งซ้ายนี่นะฮะส่วนด้านล่างก็คือกิ่งล่างนี้ที่เราจะปล่อยให้ยาวออกมาแล้วก็จะมาตัดให้แตกอีกทีนะครับตรงนี้นะครับกิ่งนี้ ก็คือกิ่งนี้นะครับ ส่วน กิ่งหลักที่วิ่งยาวลงมาตรงนี้นะครับคือกิ่งที่1เนี่ยวิ่งยาวลงมาตรงนี้นะฮะ กิ่งนี้ก็คือกิ่งนี้นะครับ ก็คือแตกแยกออกมาขวาตรงนี้นะฮะ กิ่งนี้ก็คือ กิ่งหลักที่จะวิ่งมาด้านล่างนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูแล้ว โครงสร้างกิ่งหลักคือกิ่งที่1เนี่ยมันมีขนาดใหญ่พอที่จะตัด ตำแหน่งนี้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆตัดตรงบริเวณปลาย ไม้ตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะสร้างกิ่งที่ 1.3 นะครับส่วนนี้เลี้ยงไปเป็นกิ่งหลัก ต่อไปตัดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวคลายลวดออกก่อนครับ ลวดเส้นดำนี่มันเป็นลวดญี่ปุ่นนะฮะ มันจะแข็งกว่าลวดจีนนะฮะ แล้วก็ราคามันก็จะแพงกว่าด้วยนะครับ นะรอยลวดมันก็ จะรัดเข้ามาในง่ามนี้พอดีเลย ก็มีรอยรัดตรงนี้นึงแล้วเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ ก่อนตัดเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกิ่งที่จะตัดตรงนี้ก่อนนะฮะ จะเห็นว่าผม เลี้ยงยาวขึ้นไปแล้วก็ไขว้ ไว้บนยอดนี้เลยนะครับ ไขว้ไว้บนยอดนี้ รายละเอียดของกิ่งพวกนี้มันก็แตกตามภาษาของมันไปอ่ะพอพวกมันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเอาอาหารเนี่ยมาเลี้ยงทำให้กิ่งด้านล่างตำแหน่งที่ผมกำลังจะตัดตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวจะตัดกิ่งบริเวณตำแหน่งนี้นะเพื่อที่จะ สร้างกิ่งที่ 1.3 นะครับสร้างกิ่งที่ 1.3 กิ่งนี้แล้วกิ่งที่1เนี่ยก็เลี้ยงยาวลงมาเพื่อจะมาตัดให้แตกบริเวณนี้อีกทีเหตุผลที่ต้องตัดตรงนี้ก็เพราะว่าขนาดของกิ่งที่เราเลี้ยงไว้ตรงนี้มันเริ่มมีขนาดใหญ่ เป็น1ใน3ของกิ่งด้านหลังนี้แล้วนะครับถ้าท่อนแรกเป็น3เซนใช่ไหมท่อนนี้ได้1เซนแล้วเนี่ยผมก็จะตัดละเพราะเราจะกำหนดให้เป็น1ใน3นะครับ1ใน3เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะฮะ ที่พูดถึงเซนเนี่ยคือถ้าหากว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของกิ่งนี้นะฮะ เส้นผ่านศูนย์กลางของกิ่งเนี้ย เท่ากับ3เซนติเมตรนะครับ3เซนติเมตร ซึ่งมันมีขนาดใหญ่3เซนติเมตรแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของกิ่งนี้นะครับ ของกิ่งหลักที่วิ่งลงมาเนี่ย กิ่งนี้ เท่ากับ1เซนติเมตร ก็คือเราจะสามารถตัดเพื่อสร้างรายละเอียดของกิ่ง หลักวิ่งลงไปข้างล่างแล้วก็ ตรงนี้แยกขึ้นมาให้เป็นกิ่งที่ 1.3 นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจที่พูดถึงเรื่องเซนเมื่อสักครู่นะฮะคือหมายความว่างี้นะครับ ไปต่อครับ แต่บางทีกิ่งด้านบนอย่างซ้ายมือนี่ผมตัดไม่ทันอันนี้จะกลายเป็น1 ต่อ 1ช่างมันก่อนนะช่างมันก่อน แต่กิ่งเนี้ยได้1 ใน 3ของกิ่งหลักนี่ กิ่งหลักมาอันนี้3สมมุติกิ่งหลัก3 เซนตัวนี้1 เซนได้แล้วครับตัดเลยครับ ตัดแล้วคราวนี้เราก็มาดูรายละเอียดกันตัดเสร็จนะตัดเสร็จแล้วก็จะได้กิ่งในอนาคตมาก็คือ ชุดนี้ก็คือกิ่งที่ 1.1 1.2 นะครับและกิ่งนี้คือกิ่งที่ 1.3 นะครับแล้วตรงนี้ก็เลี้ยงลงมาเป็นกิ่งหลักก็คือ จะวิ่งมาตามปลายไม้นี่เนาะ แยกไปขวาแล้วมีกิ่งแล้วก็ลงมาเดี๋ยวตัดตรงนี้ให้แตกอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้มีกิ่งอีกนะครับ ส่วนด้านซ้ายบนนี้เดี๋ยวเราก็ไปสร้างรายละเอียด ฝั่งนี้เราก็จะสร้างรายละเอียด เป็นรายละเอียดของโครงสร้างของกิ่งที่1ดูภาพด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะได้เป็นลักษณะนี้ สร้างช่อนี้ขึ้นมา ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ลงมานะครับ ให้กิ่งเนี้ยขึ้น เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บแผลตรงนี้ไปเลยนะครับ ตัดแต่งเขียงไปเลยฮะ เดี๋ยวทายาใหม่ เดี๋ยวมาเก็บ ตอนนี้บ้างนะฮะ กิ่งที่ 1.1 แต่งแผลเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะได้กิ่ง ตัวนี้ขึ้นมาเล่นต่อทำเป็น 1.3 นะฮะแล้วตัวนี้ก็เลี้ยงยาวมา ฝั่งซ้ายนี่สร้างรายละเอียด ฝั่งขวานี่เราก็สร้างรายละเอียดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ พอเราตัดบริเวณตำแหน่งที่จะสร้างกิ่งที่ 1.3 ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้โครงสร้างหลักๆมาแบบนี้นะฮะก็คือ จะมีกิ่งหลักวิ่งยาวลงมานะครับแบบนี้นะ เนี่ยจะมีกิ่งหลักวิ่งยาวลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยเส้นที่เห็นนี่คือกิ่งหลักนะฮะ ส่วนกิ่งที่แยกออกมาจากกิ่งหลักเนี่ย ผมเรียกมันว่ากิ่งรองนะฮะกิ่งรองก็จะประกอบไปด้วย ตัวนี้กิ่งที่ 1.4 นะครับ กิ่งที่ 1.5 ขวามือนะก็คือตัวนี้กิ่งที่ 1.3 นี่กิ่งที่ 1.2 นะฮะเพราะเกิดเป็นตำแหน่งที่2ของกิ่งที่1นะครับ ส่วนกิ่งที่เกิดมาตำแหน่งแรกก็คือกิ่งที่ 1.1 ตัวนี้นะครับนี่คือรอยตัดเส้นผ่านศูนย์กลางรอยตัดนะครับ กิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากกิ่งรองนะครับกิ่งรองที่ 1.1 กิ่งรองที่ 1.2 กิ่งรองที่ 1.3 กิ่งรองที่ 1.4 นะครับกิ่งรองที่ 1.5 แล้วก็เป็นปลายกิ่งฝั่งนี้นะครับ กิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะให้แตกมาจาก กิ่งรองนะครับก็จะกลายเป็นกิ่งแขนงนะครับ กิ่งแขนงก็จะออกมาเป็น นี่ครับ ซ้ายขวาซ้ายเช่นกันเกิดตรงโค้งนะฮะ ซ้ายขวาซ้ายเช่นกัน บริเวณโค้งนะครับ ซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้นะ เกิดทุกอันเลย ขวาก่อนแล้วก็มาซ้ายอันนี้ ต้องให้ออกมาทางขวา แล้วก็มาซ้ายอันนี้มีซ้ายแล้วก็ออกขวา แล้วก็มาซ้ายนะตัวนี้เป็นกิ่งแขนงนะครับเนี่ยตัวนี้ที่กิ่งที่จะออกมาจากกิ่งรองเนี่ยก็คือกิ่งแขนงก็คือตัวนี้มีขวาแล้วนะมาซ้ายแล้วก็มาขวา ตัวนี้ นับว่าน้ำเงินเนี่ยเป็นซ้ายแล้วต่อไปก็ต้องขวาก่อนก็ออกมาขวาแล้วก็มาซ้ายอย่างนี้นะ แล้วก็ส่วนปลายก็ตรงนี้ มีขวาแล้วนะก็ออกไปซ้ายก่อนไปซ้ายแล้วก็มาขวา แบบนี้นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ อ้างอิงว่าตรงนี้เป็น มีตำแหน่งขวาแล้วก็ให้มาซ้ายออกไปซ้าย แล้ววนกลับมาขวา ตัวนี้กิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ต้องโค้งไปทางไหนครับ โค้งมาทางขวาด้านล่างนี้เพราะมีกิ่งฝั่งซ้ายด้านบนนี้แล้วนะครับก็จะยื่นออกมาเป็นขวาก่อนแล้วก็ ไปซ้ายแบบนี้ นี่ก็ไปซ้ายแล้วก็มาขวา กิ่งสีน้ำเงินที่เกิดขึ้นนี้นะมันคือกิ่งแขนงครับ มันคือกิ่งแขนงนะครับ มันคือกิ่งแขนง ส่วนกิ่งที่จะเกิดขึ้นจากกิ่งแขนงเนี่ยที่เราจะตัดให้มันแตกขึ้นไปอีก3กิ่งเนี่ยผมเรียกมันว่ากิ่งรายละเอียดนะครับ กิ่งรายละเอียดที่เกิดขึ้นก็คือมี3เส้นเหมือนกันก็ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายนี่นะกิ่งรายละเอียดก็คือออกมาจากกิ่งแขนงนะครับ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายตลอดเลยนะ นี่ก็มีตรงโค้งฮะ ตัวนี้ก็ต้องมาขวา ส่วนอันนี้มีขวาแล้วตรงนี้ก็โค้งไปซ้ายก่อน นี่คือกิ่งรายละเอียดที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือกิ่งรายละเอียดก็คือตรงนี้ มีขวาแล้วเส้นแดงนี้นับว่าเป็น1กิ่งอันนี้กิ่งที่2นี่ก็มีขวาแล้วก็นี้ก็ต้องมีซ้าย เหมือนกับเราวาดภาพเลยนะ ตัวนี้มีขวาแล้วนี้ก็ต้องมาซ้าย นี่คือเรากำลังสร้างกิ่งรายละเอียดกัน ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ปลายก็ซ้ายขวาซ้าย ฝั่งนี้ก็เช่นกันฮะมีซ้ายตัวนี้แล้วก็มีขวานะ นะกิ่งรายละเอียดเนี่ยมันจะเป็นกิ่งเล็กๆยิบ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 นะที่เราคุยกันนะ ส่วนตัวนี้เราสร้างเป็นปลายกิ่งก็คือ จะมีการแตกรายละเอียดเพิ่มขึ้น ปลายกิ่งก็จะมีกิ่ง รายละเอียดเช่นกันนะครับ ออกไปเป็น3กิ่งเช่นกัน เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ย ใบไม้ที่เราจะให้เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นพวกนี้ มันจะมาเกิดบริเวณปลายกิ่งพวกนี้นะครับ เกิดขึ้นจากบริเวณปลายกิ่งรายละเอียดพวกนี้ ส่วนกิ่งภายในลำต้นเราจะปล่อยให้เป็นโครงสร้างนะครับในความรู้ของผมนะผมว่าบอนไซเนี่ย ผมจำแนกกิ่งมันออกมาประมาณนี้นั่นก็คือกิ่งหลักเส้นใหญ่นี่วิ่งมานะครับ พอมีกิ่งหลักแล้วก็มีกิ่งรองกิ่งรองก็จะออกไปซ้ายไปขวานี่นะฮะ กิ่งรองนะ ยังไม่แตกนะออกซ้ายออกขวาอย่างเดียว ต่อไปกิ่งที่ออกมาจากกิ่งรองก็คือกิ่งแขนงนะครับมีกิ่งแขนงปล่อยให้มีแขนงนะตอนนี้ก็มีแขนงในสีน้ำเงินนี่คือกิ่งแขนงนะครับกิ่งแขนงกิ่งแขนงคือกิ่งที่ออกมาจากกิ่งรองนะครับ แล้วที่ออกมาจากกิ่งแขนงอีกทีนึงก็คือกิ่งรายละเอียดนะครับกิ่งรายละเอียด ก็มีทั้งหมด3กิ่งเหมือนกันออกไป3ตำแหน่งของกิ่งแขนงนะครับ นะฮะอย่างที่เห็นนะแล้วเราค่อยปล่อยให้มีใบนะครับคราวนี้โครงสร้างของต้นไม้เนี่ยมันก็จะครบสมบูรณ์แล้วมีกิ่งหลักกิ่งรองกิ่งแขนงกิ่งรายละเอียดเวลาเราเลี้ยงบอนไซไปเราจะเล็มใบตัดใบเราก็มาตัดแค่กิ่งรายละเอียดนะครับเพื่อให้แตกใหม่ขึ้นไปเราไม่ต้องตัดเข้ามาลึกเราไม่ต้องตัดเข้ามาถึงกิ่งรองนะครับเราตัดแค่กิ่งรายละเอียดหรือกิ่งแขนงแค่นั้นเองนะครับก็จะทำให้ไม้เนี่ยเราโตต่อเนื่องโดย กิ่งที่เลี้ยงมานานหลายๆปีแล้วจะไม่โดนตัดเลยไม้จะไม่โดนตัดให้เสียกิ่งเลยเพราะเราจะตัดแค่กิ่งรายละเอียดเท่านั้นตัดแค่กิ่งรายละเอียดเข้ามาประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็คือตัดลงมาครึ่งหนึ่งเพื่อที่ให้แตกกิ่งรายละเอียดใหม่ พอไม้แก่ใบเริ่มแก่เราก็ตัดแค่กิ่งรายละเอียดใหม่แค่นั้นเองนะครับเราจะไม่มายุ่งกับกิ่งหลักกิ่งรองกิ่งแขนงเลยนะครับเราจะยุ่งแค่กิ่งรายละเอียดเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีรายละเอียดแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว รายละเอียดต่างๆที่ผมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ เข้ามาชมเนี่ยก็เดี๋ยว ค่อยพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมสุเมธโพธิทองกับสวนแก้ววิชิตขอลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นะมองจากด้านข้างกิ่งนี้ก็จะโน้มมาหน้านะ โครงสร้างด้านบนจะโน้มมาหน้าด้านซ้ายจะโน้มมาหน้ากิ่งบนก็จะโน้มมาหน้านะสมมติว่าคนดูนะฮะ นี่เอาตัวนี้เป็นคนดู โอ้หน้าตาเหมือนไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เลยนะ ก็คนดูอยู่ตรงนี้นะครับ คนดูอยู่ตรงนี้ พอ เข้าไปมองต้นไม้แล้วก็ ต้นไม้ก็เหมือนแบบจะโน้มเข้ามาข้างหน้า โน้มมาข้างหน้า แบบนี้นะฮะเหมือนจะทับคนดูอ่ะคือ เป็นไม้ใหญ่นะไม้ต้นใหญ่เอ็นมาข้างหน้าเหมือนจะทับคนดู พยายามทำให้มันออกมาเป็นลักษณะนั้นนะครับ มองจากด้านข้างก็ ทุกอย่างก็ต้องเอียงๆประมาณนี้นะครับ เป็นจอพาโนรามาที่มองดูแล้วระดับเป็นมุมกว้างก็จริงนะแต่ว่ามันจะโค้งเข้ามาหาคนดู จะทำให้ไม้เนี่ยมันมีมิติเราจะเห็นรายละเอียดมากขึ้นเวลาเราไปยืนใต้ต้นไม้ใหญ่เราจะแหงนหน้าขึ้นไปเราก็จะเห็นโครงสร้างรายละเอียดของกิ่งซ้ายขวา ขึ้นบนกิ่งหลังนะกิ่งหน้าแล้วก็เป็นทรงพุ่ม รายละเอียดต่างๆต้องจินตนาการเวลาเราสร้างไม้เราต้องจินตนาการแบบนั้นให้คนที่มาดูต้นไม้เราเนี่ยเห็นลายเส้นต่างๆที่เกิดขึ้นในการสร้างของแต่ละกิ่งอย่างชัดเจนนะครับมันจะสวยงาม นะ อัปเดตให้ดูในคลิปวิดีโอต่อไปครับ